ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์มาเว้าถึงบอสนกพงศกรค่ะ ได้พาองค์กรของเพิ่นไปร่วมงานบอสโจยมนิลค่ะ ซึ่งทางด้านบอสโจยมนิลนะคะ เพิ่นได้ทำบุญหาพ่อเพิ่นนะคะ แล้วศิลปินหลากหลายพี่น้องคะหลายๆ คนที่ไปร่วมงานมื้อคืนนะคะ ที่ยายสิทธิ์เห็นก็คือบอสบอยสิริชัยพ่อเอ๊ะด้วยบอสนกพงศกรนะคะ แล้วก็บอสนุด้วยนะคะ หลายๆ คนพี่น้องคะที่เพิ่นได้ร่วมกันถ่ายรูปนะคะ เพื่อเป็นเกียรติในงานของบอสโจยมนิลนะคะ แต่วันนี้พี่น้องคะยายสิทธิ์เห็นบอสโจยมนิลเพิ่นออกมาเว้าถึงบอสนกพงศกรยายสิทธิ์ก็เลยอึ้งแฮงพี่น้องคะทึ่งในความเป็นอีหยังที่ให้ความใส่ใจหรือว่าให้เกียรติกับผู้หลักผู้ใหญ่ตาใดตาไล่มาพี่น้องคะแล้วงานนี้พี่น้องบอสนกพงศกร เหมือนดาราท่านหนึ่งไม่มีผิดพี่น้องคะบอสนกพงศกรทำเอาเวทีแทบแตกพี่น้องคะช่วงเปิดตัวบอสนกพงศกรแฟนคลับ FC กรี๊ดสนั่นค่ะ กับการเปิดตัวของบอสนกพงศกรพี่น้องคะงานนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆสำหรับบอสนกพงศกรนะคะ พี่น้องคะแล้วสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เฮาสินำมาเว้านั่นก็คือ ความน่ารักของบอสนก วันที่ 17 กรกฎานี้เนาะพี่น้องเป็นวันเปิดฉายหนังคายอ้อของบอสโจยมนิล แล้วบอสนกพงศกรพี่น้องสนับสนุนอ้ายใหญ่เพิ่นนะก็คือบอสโจยมนิลนะคะ สนับสนุนสิพาลูกน้องขี่รถบัสไปเหมาโรงเลยพี่น้อง บอสโจยมนิลพูดแบบโอ้โหประทับใจถึงกับเอามือทุบอกเลยพี่น้องคะนี่คือความใส่ใจหรือว่าความให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วกับบอสนกพงศกรเพิ่นเป็นคนน่ารักจังซี่เสมอพี่น้องคะเรื่องนี้ทำเอาหลายๆคนได้ใจมากๆเลยพี่น้องคะคือ ให้ใจเต็มร้อยเลยจริงๆสำหรับบอสนกพงศกรเป็นอีหยังที่ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่และเป็นอีหยังที่คิดดีตลอดพี่น้องคะแล้วบอสโจยมนิลนะคะ ยังได้เว้าถึงความเป็นมาของบอสนกพงศกรนะคะ ที่เริ่มต้นจากจุดเล็กๆมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ มีได้ทุกมื้อนี้ด้วยความดีงาม คิดดีทำดีของบอสนกพงศกรนี่เอง แล้วบอสโจยมนิลก็ยังให้พรกับน้องชายพี่น้องคะขอให้อลังการโชว์แล้วก็เสียงวิหคเฮงเฮงปังปังดังดังขึ้นตามสเต็ปดังขึ้นไปเรื่อยๆบ่มีหยุดบ่มีหย่อนว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือทางด้านบอสโจยมนิลเพิ่นได้ให้พรทางด้านบอสนกพงศกร เป็นจังไดแน่พี่น้องว่าสำหรับบอสนกพงศกรยายสิทธิ์บอกแล้วว่าเพิ่นเป็นคนที่ คิดได้อ่ะพี่น้องคิด เอาสิพาลูกน้องสิพาองค์กรหมอลำน่ะ ไปเหมาโรงหนังอ่ะไปหมดเลยพี่น้องค่ะเพื่อสนับสนุน ศิลปินด้วยกัน เขาเอิ้นว่าเป็นการ เกื้อกูลกันพี่น้องค่ะเป็นการสนับสนุนเกื้อกูลกันเพิ่นสิพาไปเหมาโรงหนังเลยพี่น้องค่ะสำหรับบอสนกพงศกร อันนี้ทำให้เฮาแบบโอ้โหสุดยอดมากๆนี่คือความดีงามของบอสนกพงศกรพี่น้องค่ะแล้วสำหรับแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจยมนิลก็อย่าลืมไปเบิ่งหนังแล้วมีโอกาสสิได้ เห็นพ่อจ๋าพงศกรสิได้เห็นองค์กรหมอลำเสียงวิหค สู่ผู้สู่คนเลยพี่น้องคะเพิ่นสิไปเปิดงานมื้อวันที่17นี้นะคะอย่าลืมอย่าพลาดสำหรับแฟนคลับ FC อยากไปพบไปพ้อบอสนกพงศกรก็อย่าลืมพี่น้องคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่น้องสำหรับบอสนกพงศกร เป็นอีหยังทำไมคนถึงรักผู้ชายคนนี้ เยอะขนาดนี้ก็เพราะเพิ่นเป็นคนใจแบบนี้แหละพี่น้องคะ มีแต่คนฮักคนแพงบอกเลยว่า งานนี้นะคะ ได้ใจไปเต็มๆพี่น้องคะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะสำหรับบอสนกพงศกรนะคะบอกว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นแม่จะเข้าไปเป็นกำลังใจให้นะครับ คาดว่าสาวน้อยคงมีไลฟ์สดแน่นอนกำลังใจจ้าอาอายไปด้วยไหม น้องอาอายไปด้วยไหมคะ นะคะ พี่น้องคายอ้อพันล้านแน่ๆ สุดยอดมากเลยครับ นี่คือ FC ของบอสนกพงศกรนะคะเพิ่นเข้ามาแสดงถึงน้ำใจของบอสนกพงศกรที่มีเพื่อนร่วมงานหรือว่าสายงานเดียวกันเนาะพี่น้อง อยากไปจังเลยฝนตกหนักเลยที่อำเภอวาปีโกสุมก็คงตกเหมือนกันนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะจ๊ะ มื้อใดขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเสียงวิหคก็จะดังคู่กันไปอย่างแน่นอนจ้านะคะ พี่น้องคะ ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนเด้อลูก พี่น้องคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะ ภาพยนตร์คายอ้อ ส่งกำลังใจให้นะคะสันพี่น้องไปแต่ไปเบิ้งตัวนี้คือบ่ไกลว่าสันพี่น้องคะอันนี้คือแฟนคลับ FC ของบอสนกพงศกรค่ะ ได้ออกมาเว้าถึงทางด้านบอสนกพงศกรนะคะ ที่เพิ่นได้ ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อคืนนี้แล้วการเปิดโตทำเอาแฟนคลับ FC กรี๊ดสนั่นพี่น้องคะนี่คือความปังของเสียงวิหคความปังของบอสนกพงศกรนะคะ แล้วมื้อนี้ยายสิทธิ์ออกมาเว้าถึง บอสนกพงศกรผู้ที่มีแต่ความคิดดีทำดีพี่น้องค่ะ เป็นคนที่ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ ในองค์กรพี่น้อง บ่ว่าเพิ่นสิมีงานใด วงใดมีงานอันใดเพิ่นก็สิพาองค์กรของเพิ่นไปสนับสนุนไปช่วยเหลือกันไป เขาเอิ้นเกื้อกูลกันนั่นแหละพี่น้องคะนี่คือความน่ารักของบอสนกพงศกรนะคะ แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา ทำเอาหลายๆคนพี่น้องคะถึงกับอึ้งที่ได้เจอกับบอสนกพงศกร เพราะว่าหล่อมากๆสำหรับเทพบุตรสุดหล่อของเรานะคะ บอสนกพงศกรเป็นอะไรที่ ไผเห็นไผกะฮักพี่น้องคะ อ่านในความคิดความอ่านในความดีงามในน้ำใจไมตรีของเพิ่นแล้วสำหรับแฟนคลับ FC นะคะ อย่าลืมถ้าไผ อยากไปเบิงค่ายอ้อสิได้พบพ้อกับบอสนกพงศกรด้วยนะคะ พร้อมทั้งองค์กรของเพิ่นนำตบมือให้บอสนกพงศกรอีหลีพี่น้องคะสุดยอด ของผู้นำองค์กรหมอลำเสียงวิหคจริงๆค่ะ เป็นคนที่มีแนวความคิดที่ดีมากๆพี่น้อง ไม่แปลกเลยที่บอสนกพงศกรเป็นคนที่ มั่งมีเป็นคนที่เฮงเป็นคนที่ปังเฮ็ดอีหยังขึ้นกะเจริญรุ่งเรืองสำหรับบอสนกพงศกรนะคะสำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ก็ออกมาเว้าถึงความดีงามหรือว่าความใส่ใจในองค์กรเดียวกันของ ในสายงานเดียวกันเนาะระหว่าง หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นของบอสโจยมนินนะคะมื้อคืนบอสนกพงศกรก็ได้ไปร่วมงานด้วยนะคะ กับอีกหลายๆ คนที่ยายสิทธิ์ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะเพราะว่าสิเป็นบอสบอยพ่อเอ๊ะนี่แหละที่ยายสิทธิ์จำได้บอสนุบอสนกนี่แหละพี่น้องคะที่ไปร่วมงานนะคะสำหรับวันนี้ออกมาพูดถึงบอสนกพงศกรแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ